สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดกับช่องboopayaสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์กรอกข้อความ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของแผนผังการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนธันวาคมหกสามกัน ก็จะมีดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังตรงนี้ที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เรามาดูอิทธิพลของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เลขสาม โคจรอยู่ที่ราศีมีนนะครับ ก็จะพักองศาอยู่ในอดีตภพเรือนวินาศนะครับ ก็จะทำให้ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนั้นอาจจะมีความอึดอัดใจนะครับ ทำอะไรแล้วไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ทำอะไรก็เหมือนกับจะถอยหลังอยู่ตลอดเวลาในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ดาวอังคารนั้นได้โคจรเดินหน้าแล้วนะครับ แต่ยังอยู่ในภพวินาศอยู่ในช่วงของประมาณวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดธันวา แล้วดาวอังคารก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษมาตรงนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็จะมีความมั่นคงเข้มแข็งทับกับลัคนาของตัวคุณเองมากขึ้น ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเดินหน้านะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดี ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นเกษตรแปลว่าจะได้ความมั่นคงนะครับ ในเรื่องของตัวตนความรู้สึกสิ่งต่างๆ ที่อึดอัดใจ หรือว่ามีอะไรที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆจะมีแนวโน้มทิศทางไปการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น มีความมั่นคง มีการเสถียรนะครับ มากขึ้น หรือเสถียรภาพต่างๆ จะมั่นคงดีขึ้น อิทธิพลของดาวอังคารนั้นโคจรทับกับลัคนาเมษเกิดความมั่นคงนะครับ แต่ต้องระมัดระวังเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารนั้นเป็นมาจากเรือนภพมรณะด้วยนะครับ มาทับกับลัคนาของตัวคุณเอง ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนก็คือดาวราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิก แต่ว่าครองด้วยดาวประจำตัวและครองด้วยภพวินาศมาทับตัว หมายความว่าในช่วงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเป็นต้นไป คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ในเรื่องของการเจ็บป่วย หรือลักษณะของการที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ อันเนี้ยใครที่ไม่มีปัญหาก็ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพจะเข้ามา แต่ใครที่มีปัญหาที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วย ก็จะรักษาหายแล้วก็กลับมาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวนั้นเป็นเกษตรและมรณะเป็นเกษตรแปลว่าทุกอย่างจะจบสิ้น แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บก็จะเหมือนกับดีขึ้นทุเลาขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลของการเงินชาวราศีเมษคือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลขหกโคจรไปอยู่ในราศีตุลเป็นเกษตร ในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนา แปลว่าดาวการเงินของคุณนั้นมีความมั่นคงมากเลยนะครับ มีลักษณะของความมั่นคงอยู่ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวา ดาวศุกร์จะอยู่ที่ราศีตุลเป็นเกษตร คือคุณจะได้เงินจาก การร่วมหุ้นการลงทุนเป็นกอบเป็นกำนะครับ หรือว่าได้ลักษณะของการมีเงินที่เหมือนกับไหลสะพัดหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีการเงินพัฒนานะครับ ในเรื่องของการเงินเพิ่มเติมมากขึ้น มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น การเงินจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าดาวการเงินเนี่ยจะโคจรตกเรือนมรณะหลังวันที่ สิบสอง ธันวา จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก นะครับ โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ แปลว่าการเงินของตัวคุณนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นประด้วย ศุกร์ที่อยู่ในราศีพิจิกเป็นราศีภพเรือนมรณะและเป็นประ หมายความว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินจะมีโอกาสที่จะสูญเสียในเรื่องของการเงินมากขึ้น หรือการเงินนั้นจะมีเกณฑ์ของการมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วดาวศุกร์เนี่ยจะถูกดาวราหูเบียนด้วยนะครับ แต่เบียนในลักษณะเนี้ยเบียนจนแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับเล็งนะครับ เบียนแล้วก็เล็งเนี่ยในลักษณะของดาวศุกร์นั้นจะมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ต่างๆ ที่คุณควรจะได้ จะตกหล่นสูญหายนะครับ หรือเสียเปรียบได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ใครที่ร่วมลงทุนกับคนอื่นก็ต้องระมัดระวังการถูกเอาเปรียบนะครับ หรือมีผลประโยชน์ หรือมีปัญหาสิ่งต่างๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวศุกร์จะเล็งกับดาวราหูเนี่ย ดาวราหูมาจากเรือนลาภผลนะครับ ดาวศุกร์มาจากเรือนการเงินและปัตตนิ แปลว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนลาภผลรายได้ต่างๆ จัดสรรปันส่วนการเงินต่างๆไม่ลงตัว หรือถูกหลอกถูกโกงมีผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างรับลมคมในอะไรแบบเนี้ยนะครับ เสียผลประโยชน์ได้ ดังนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษควรจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนการร่วมหุ้นกับคนอื่นนะครับ หรือการเงินเนี่ยให้คนอื่นยืมเงินก็จะมีปัญหา หรือแม้กระทั่งลักษณะการเซ็นสัญญาก็ต้องระมัดระวัง เนื่องจากอิทธิพลของดาว พุธนะครับ ดาวอาทิตย์จะถูกดาวราหูเบียนด้วยเช่นกัน จะมีดาวพุธดาว ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มีการถูกดาวหูนั้นเบียนนะครับ เบียนแล้วก็ดับดาวอาทิตย์ด้วย ดาวราหูเพียงดวงเดียวที่สามารถดับดาวอาทิตย์ได้นะครับ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนปุตตะ มาอยู่ในเรือนมรณะ การลงทุนของคุณจะมีปัญหา การลงทุนของคุณนั้นจะติดขัดนะครับ สะดุดหรือบางทีอาจจะขาดสภาพคล่องไปได้ แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวาร อาจจะนำมาซึ่งความเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับไม่เข้าใจกัน ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวารนะครับ ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆกับตัวคุณเอง เนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่ถูกดับเนี่ยเป็นดาวปุตตะนะครับ การลงทุนอารมณ์ความรู้สึกนะครับ หรือลักษณะของบุตรหลานอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวกับในเรื่องของบุตรหลานด้วย บางทีบุตรหลานจะเจ็บป่วยนะครับ หรือใครมีลูกน้องก็ต้องระมัดระวังในลักษณะของลูกน้องที่ทำอะไรอาจจะไม่ชัดเจนกับตัวเราเกิดขึ้นได้ หรือลูกน้องอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อุปสรรคการเงินต่างๆลาภผลของเราอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะถูกดาวราหูดับในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ต่อสิบห้า ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา โดยประมาณกินไปถึงวันที่ สิบห้า นะครับ เป็นรอยต่อระหว่างวันจะเกิดสุริยคราสในราศีพิจิกปลายนวางนะครับ ใกล้ๆต่อราศีธนู ก็จะเป็นลักษณะของการที่ดาวอาทิตย์นั้นถูกดับก็คือสุริยคราส จะเกิดในวันที่ สิบสี่ต่อสิบห้า ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา แต่จะไม่เห็นสุริยคราสในประเทศไทยนะครับ แต่จะเป็นในลักษณะของต่างประเทศจะเห็นแบบน่าจะเต็มดวงด้วย แต่เกิดผลเนี่ยกับ ชาวราศีทั้ง สิบสอง ราศีและเกิดกับชาวราศีเมษด้วยนะครับ แต่มันจะเป็นคนละเรื่อง ราศีเมษก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรหลานบริวาร ในเรื่องของเพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณ การเงินนะครับ ที่ต้องมีปัญหานั่นเองคุณก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องของเพศตรงข้ามด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษและลัคนาเมษคงต้องระมัดระวังหลายส่วนเหมือนกันนะครับ ตามที่พูดไปทั้งหมดเลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากอิทธิพลของดาวทั้งสามดวงนั้นถูกดาวราหูนั้นเบียน แล้วก็ดับดาวอาทิตย์ด้วย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆดำเนินชีวิตไปอย่างแบบระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ต้องไม่ประมาท แต่ยังมีดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ เป็นตำแหน่งนิจ แต่เป็นตำแหน่งกัมมะ เขาเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ให้กับชาวราศีเมษ ทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นมีกำลังนะครับ ถึงแม้จะเป็นนิจ แปลว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงลักษณะของการงานเกิดขึ้น แล้วก็ตรีโกณไปถึงดาวราหู นั่นหมายความว่าสติปัญญาความคิดความสามารถต่างๆของตัวคุณยังสามารถควบคุมสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของการเกิดสุริยคราสได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมีสติมากๆ คุณจะสามารถรอดพ้นกับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรืออาจจะมีเกิดบ้างแต่เล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ชาวราศีเมษยังสามารถที่จะมีในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น ทีนี้เราก็จะมาดู ดาวการงานกันบ้าง อิทธิพลดาวการงานคือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ที่โคจรกุมกันในอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าไปที่ราศีมังกร ไปอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับ สุภกัมมะ แล้วดาวเสาร์ก็คือมาจากเรือนกัมมะมาอยู่ในเรือนสุภะ เขาเรียกว่าตำแหน่งสลับเรือนกันเป็นอนุเกษตร หมายความว่าคุณจะได้การงานที่มีความมั่นคง มีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นความสำเร็จลาภผลต่างๆ จะมีเข้ามาแบบเนืองๆเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เพราะตำแหน่งพระฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ จะได้ลักษณะของสิ่งที่ดี มีโอกาสได้ติดต่อสานสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือนะครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการติดต่อซื้อขายการค้าขายการลงทุนนะครับ เจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะอุปถัมภ์ช่วยเหลือกับตัวคุณดีมากเลยนะครับ บางคนก็ได้รับการสนับสนุนแบบเบื้องหลังนะ แต่ว่าคุณก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึง การงานของคุณก็จะราบรื่นและมีคนคอยช่วยเหลือกับตัวคุณได้ที่ดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ละ แปลว่ายังไงก็จะมีความโชคดีกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ความโชคดีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ บางคนอาจจะมีหน้าที่การงานที่มีการปรับการเลื่อนขั้นนะครับ มีเจ้านายที่สนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะ ก็แปลว่ายังไงก็ยังมีสิ่งที่ดีกับชาวราศีเมษ การงานก็จะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่ดีนะครับ แล้วก็มีการต่อยอดมีการบริหารจัดการที่ดีในเรื่องของการงานมากขึ้น ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษ ดาวความรักของตัวคุณก็คือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลขหก เลขหกเนี่ยนะครับโคจรอยู่ราศีตุลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวา อยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนา จะได้ความรักความสุขความหวังความมั่นคง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีบุคคลใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณได้ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ สำหรับใครที่ไม่มีความรักความสัมพันธ์จะได้ความรักที่ดีเข้ามากับตัวตนของตัวคุณ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นได้เกณฑ์ของดาวอังคารคือดาวประจำตัว อาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูดีมีเสน่ห์นะครับ เลยมีคนเข้าหาตัวคุณ ถ้าเกิดคุณโสดคุณจะได้คู่ แต่ถ้าคุณไม่โสดคุณมีคู่แล้ว ก็ระมัดระวังอาจจะเป็นคู่ซ้อนเกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นตำแหน่งประจริงๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์เป็นตำแหน่งประเนี่ยตกเรือนมรณะด้วยนะครับ แปลว่าคุณอาจจะต้องห่างไกลกับคู่ครองคนรัก และมีโอกาสจะเลิกกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทายให้ใครเลิกกัน แต่ดาวศุกร์ตกเรือนมรณะไม่ได้แปลว่าเลิกนะครับ แต่ดาวศุกร์เนี่ยตกมรณะทดไว้หนึ่ง แปลว่ามีโอกาสเลิกก็จริงนะครับ เป็นประแปลว่าไม่เข้มแข็งอีกเป็นตำแหน่งที่สองดาวศุกร์เล็งกับดาวราหูอีกเป็นคู่ที่อาจจะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความรักความสัมพันธ์ที่มีปากเสียงกัน ภาวะความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะตกเป็น ความรักที่เราเสียเปรียบนะครับ เพราะศุกร์กับราหูเนี่ยก็เป็นความรักที่ชอกช้ำ เพราะว่าดาวราหูจะถูก ดาวราหูเล็งกับดาวศุกร์คู่ครองคนรักของคุณ มีการที่ทำอะไรไม่ชัดเจนต่อกัน มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องมีปากเสียงกันจนต้องจบเลิกลากัน ต้องห่างไกลกัน หรือต้องมีความรักบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดไม่เปิดเผย อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นชาวราศีเมษลัคนาเมษใครที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ในช่วงหลังประมาณวันที่ สิบสอง ธันวา คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดี อาจจะมีปัญหาลักษณะของเชิงซ้อนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะแบบเขาเลิกไม่สนิทแล้วก็มาคบกับตัวคุณ สุดท้ายเขาก็อาจจะกลับไปหาคนนั้นก็ได้ อะไรแบบนี้ หรือใครที่คบกันกับคู่ครองคนรักก็ระมัดระวังสอดส่องดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดี เพราะความรักอาจจะระหองระแหงใจกัน หรือมีความรักที่อาจจะไม่ชอบมาพากล มีความรักที่อาจจะตกเป็นรองนะครับ อะไรแบบนี้มีปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ก็เป็นในช่วงของประมาณวันที่ สิบสอง ธันวาเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนธันวาจริงๆไปถึงเดือนมกราเลย ก็ต้องมาติดตามเดือนมกราอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยรวมเนี่ยเราจะพยากรณ์ถึงเดือนธันวาคม ก็แปลว่าต้องระมัดระวังในช่วงนั้นแล้วกันนะครับ ยังไงก็ยังมีโอกาสที่ความรักของคุณจะดีขึ้น แต่ต้องรอให้ดาวศุกร์คือดาวความรักเนี่ยเดินหน้าไปที่ราศีธนูเป็นมหาจักรนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะรุ่งเรืองแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว คงเป็นเดือนมกราคมนะครับ แต่ในเดือนธันวาต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของเอ่อความไม่ชัดเจนต่างๆ อย่าเพิ่งไปรีบร้อนคอมมิต อย่าเพิ่งไปเอ่อลักษณะของการแบบ ทวงนะครับ คอมมิตต่างๆ หรืออย่าเพิ่งไป มีปัญหากับความรักความสัมพันธ์มาก พยายามดูๆกันไปก่อน อะไรที่มันเป็นของเราก็เป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ของเรา บางคนบอกว่าถ้าเราปล่อยผ่านไปแบบเนี้ย เขาจะไม่ไปมีคนอื่นหรอ อะ ในเมื่อต่อให้คุณแบบรีบไป คอมมิตกัน บางทีมันก็ไม่ได้ว่าจะดี อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมีปากเสียงกันก็ได้ ไม่เลิกทางความรักที่มือที่สามก็แปลว่ารักในลักษณะของการมีปากเสียงกันก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องระมัดระวังแล้วก็รอคอยความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนธันวาคมก็ต้องอดทนไปอีกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ